สวยๆที่ได้รับชมถ่ายภาพได้นะคะเป็นตราสัญลักษของเรานะคะนำใจรับพี่น้องชาว Lamborghini นะต้องการเจริญครับเจริญท่านเลยครับ เห็นเรามีความรู้สึกประทับใจมากที่เยอปเปียนผลงานาคนครพนมเองก็ <c oughs> ได้มาดูเลย